วิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อตอบคำถามสุดคลาสสิกนะครับว่า รักคืออะไร ตอนแรกผมจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อตอบคำถามว่าทำไมเราถึงยิ่งรักคนที่ทำให้เราเจ็บ แต่พอทำวิจัยไปเรื่อยๆนะครับหาข้อมูลไปเรื่อยๆกลับพบว่ามันเป็นคำตอบที่ครอบคลุมยิ่งกว่าเรื่องว่าทำไมเราถึงยิ่งรักคนที่เราเจ็บนะครับแต่มันเป็นคำตอบที่สามารถที่จะลงลึกไปได้ถึงความหมายของคำว่ารักนะฮะ ก่อนอื่นที่เราจะมาดูว่ารักคืออะไรเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าอะไรไม่ใช่รักนะครับ หลายคนเนี่ยมักจะสงสัยว่าทำไมบางครั้งคนที่ทำให้เราเจ็บนะครับในการเป็นแฟนกับคนคนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นระหว่างหนุ่มสาวสาวหนุ่มหนุ่มหนุ่มสาวสาวนะครับเมื่อคนหนึ่งทำให้เราเจ็บหลายครั้งเรายิ่งรักคนคนนั้นเรายิ่งหลงคนคนนั้นนะครับทุกคนคงเคยมีสถานการณ์ที่ว่าโอ้โหเขาทำให้เรา อกหักนะครับเจ็บปวดเขาทิ้งเราเขาหลอกเรานะครับเขาบอกว่าจะไม่ทำอีกหรือเขาสัญญากับเราด้วยคำพูดต่างๆนานานะครับหรือเอาของมาให้ แต่เราก็ให้อภัยเขาแล้วหลังจากนั้นเราก็ยิ่งหลงยิ่งรักเขาเหมือนจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับเขาอาจจะทำร้ายจิตใจเราด้วยคำพูดทำร้ายร่างกายเราด้วยซ้ำนะครับผมเจอมาเยอะมากในหลายกรณีมากที่ผมคุยมาทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจแต่กลับเป็นว่าเรายิ่งหลงยิ่งรักเขาหัวปักหัวปั๊ม น่าแปลกมาก ตัวนี้ครับคำตอบมันอยู่ หลายประการมีคำตอบอยู่หลายจุดที่ผมอยากจะจับไปทีละอย่างนะครับ หนึ่งก็คือคนเราเนี่ยมีความเข้าใจผิดระหว่างความหลงกับความรักที่เราต้องแยกให้ออกนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะเจ็บปวดไปตลอดกาลเราจะไม่เข้าใจว่าความรักคืออะไรความหลงคืออย่างนี้ครับ สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งซึ่งผมผมเคยทำและผมเคยเจอมาก่อนนะฮะผมจึงสามารถอธิบายได้คือสมมติว่าเราเนี่ยไปแอบชอบคนคนหนึ่งนะครับแล้วคนคนนั้นเนี่ยอชอบเรากลับทันทีเลยแบบแล้วเขาก็แบบโอ้ยโอ้ยรอมานานแล้วเนี่ยรอคนที่แอบชอบอ่ารอคนอย่างเธอมานานแล้วแล้วก็รักกันปึ้มอย่างเงี้ย หลายครั้งเนี่ยเรา เราก็อาจจะสมหวังแล้วก็อาจจะดีใจแต่เราอาจจะรักคนคนนั้นไปไม่นานเท่าไหร่นะครับหลายครั้งมันก็อาจจะมันอาจจะน่าเบื่อภายในเวลาหนึ่งเดือนบางทีก็หนึ่งปีหนึ่งสัปดาห์แล้วแต่สามปีนะครับ แต่ ถ้าเกิดในทางตรงข้ามคนที่เราไปแอบชอบเนี่ยเขาไม่ชอบเรานะครับสมมติเราแบบโอ้แอบแอบเอาของไปให้หรือว่าส่งข้อความส่ง message หรือว่าทำอะไรให้แบบแบบทุ่มเทให้นะครับอบอกรักเอาดอกไม้ไปให้ถ้าเป็นผู้ชายหรือถ้าเป็นผู้หญิงก็ ดูแลทุกอย่างนะครับอย่างดีนะฮะ แอบเขียนข้อความไปให้หรืออะไรแบบนี้นะฮะ แล้วเขาไม่ชอบเรากลับ อันนี้อยากให้จำไว้เลยนะฮะอันนี้เป็นจุดที่เด็ดสำคัญมากๆคือตามกลไกของสมองแล้วเนี่ยเราจะยิ่งชอบคนคนนั้นครับเพราะมันเป็นความท้าทาย มันจะค่อยๆแปลงแปรรูปจากความรักเนี่ยมาเป็นความหลงเมื่อมันมีความอยากเอาชนะอยู่ในนั้น ผมอยากให้ลองจำตรงนี้ไว้ดีๆนะฮะเพราะมันเกิดขึ้นกับผมมาแล้วมันเกิดขึ้นกับคนรอบตัวผมมันเกิดขึ้นกับคนที่ผมเคยอ่าเคยช่วยเหลือและมีปัญหามาทั้งชีวิตเนี่ยนะฮะเป็นปัญหาใหญ่มากๆซึ่งเกิดขึ้นกับหลายคนคือเราแยกไม่ออกระหว่างความอยากให้เขามารักเรา กับความรักที่เรามีต่อเขา โอเคไหมครับ สองอย่างนี้เนี่ยมันจะปะปนกันอยู่ตลอดนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในสมองเราก็คือว่า สมองเราอ่ะมันมีสารที่เรียกว่าโดพามีนนะครับเป็นสารแห่งความสุขซึ่งบางครั้งเนี่ยมันจะหลั่งออกมามากไม่ใช่เวลาที่ทุกอย่างมันราบรื่นแต่เวลาที่ทุกอย่างมันขึ้นขึ้นลงลงนึกออกป่ะครับเวลาที่แบบเขาสนบ้างไม่สนบ้างเดี๋ยวเขาก็ร้ายเดี๋ยวเขาก็ดีเดี๋ยวเขาก็บอกว่าเขาจะไม่หลอกเราแล้วเขาก็ไม่หลอกจริงๆแต่บางครั้งก็หลอกเราอะไรอย่างเงี้ยคือมันสับสนกลับไปกลับมาไอ้ความสับสนกลับไปกลับมาเนี่ยผมอยากจะเทียบให้ฟังเหมือนเป็นการเล่น roller coaster นะครับคือแบบ ขึ้นลงขึ้นลง เวลาที่เราไปนั่ง roller coaster แล้วเล่นรถไฟเหาะเนี่ยถ้ามันแบบมันเป็นอย่างเงี้ยมันแบบ อืดอืดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งเราจะลงจาก roller coaster เพราะมันน่าเบื่อใช่ไหมครับเราจะลงจากรถไฟเหาะเพราะมันเรียบตลอดแต่รถไฟเหาะไหนก็ตามที่มันแบบโอ้ ขึ้นลงอย่างเงี้ย เยอะๆเนี่ย เราจะชอบเราจะสนุกสารอะดรีนาลินมันจะหลั่งสารโดพามีนสารแห่งความตื่นเต้นแม้แต่เอนโดรฟินเนี่ยก็หลั่งออกมาเพราะมันตื่นเต้นมันสนุกมันรู้สึกท้าทายมันรู้สึกแบบมันมันรู้สึกมีอะไรนะครับ ทีนี้ที่เรามักไม่ทราบกันก็คือว่า สมองเราเมื่อกำลังเผชิญความความรักหรือความหลงเนี่ยนะฮะผมใช้เครื่องหมายคำพูดนะนะถ้าทำแบบนี้คือเครื่องหมายคำพูดหมายความว่าเรายังไม่เข้าใจคำคำนั้นโดยโดยแท้จริงอ่ะเมื่อเราเจอสิ่งที่เรานึกว่าเรียกว่ารักอ่ะแล้วมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเงี้ยเราจึงชอบมันมากกว่าอะไรเรียบๆเราจึงชอบมันมากกว่าอะไรที่แบบโหเราชอบเขาเขาชอบเราเลยหรือแบบเขาดีกับเราตลอดเวลาเขาไม่เคยโกหกเราเลยเขาไม่เคยหลอกเราเขาไม่เคยสนใจคนอื่นแบบนั้นเนี่ยมนุษย์ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะครับซึ่งผมเผชิญมาแล้วด้วยตัวเองว่า มันรู้สึกเหมือนไม่ใช่รักมันน่าเบื่อมันแบบโอ้ยไม่เอาอ่ะไม่มันไม่สนุกไม่ท้าทาย เหมือน roller coaster ที่เราพร้อมจะลงเหมือนรถไฟเหาะที่เราขี้เกียจนั่งแล้ว แต่พอรถไฟเหาะมันสนุกมันตื่นเต้นมันมีการมันมีการทำร้ายกันมันมีการทำลายจิตมันมีการทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจมันมีการหลอกกันการโกหกกันงักงักงักนะครับแอบนู่นแอบนี่ไปมีมีนู่นมับนี่แล้วบอกเราว่าจะไม่อย่างนี้เราไปอย่างนี้เราไปมีคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเรานึกว่ามันท้าทายสนุกเราจึงอยากที่จะอย่างที่บอกหนึ่ง เอาชนะ สองคือรู้สึกตื่นเต้นแล้วเราจึงเข้าใจผิดนึกว่านี่แหละความรักนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหญ่มากที่ผมเห็นประจำเลย ผู้หญิงและผู้ชายหลายคนที่เข้ามา ปรึกษาหรือคุยเนี่ยมักจะเข้าใจผิดว่าสิ่งไออารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนแม้แต่ของเพื่อนผมก็มีนะฮะบอกโหรักมากเลยเนี่ยอันนี้รักแน่นอนเลยเพราะว่า โหแบบยังไงก็ยังไงก็ต้องคนนี้แล้วก็คนนี้ตลอดไปแล้วก็จะรักคนนี้ไปจนตายแต่รู้ไหมครับว่าไอความรู้สึกแบบนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากการที่อันนี้เป็นผู้หญิงมาเป็นผู้หญิงเป็นเป็นฝ่ายผู้หญิงนะฮะที่บอกว่ารักมากแต่รู้ไหมฮะผู้ชายเขาทำไงกับผู้หญิงคนนี้เขาทำร้ายร่างกายเธอ เขาทำร้ายจิตใจเธอสารพัดด่าเธอด้วยคำหยาบคายที่แม้แต่เพื่อนกันเนี่ยจะไม่ด่ากันนะครับ แย่มากเลยแต่บางครั้งเขาก็ดีเห็นไหมบางครั้งเขาก็โอเคคนนี้ก็เลยแบบลองนึกไปถึงชีวิตตัวเองนะฮะว่าสำหรับชีวิตตัวเองเนี่ยจริงไหมถ้าไม่จริงผมยินดีด้วยแต่สำหรับคนส่วนใหญ่มันจะจริงนะครับก็คือสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอยิ่งเป็นอย่างนั้นเนี่ยเรายิ่งแบบโอ้ยแบบโอ้ยชอบรัก นะครับเพราะว่ามัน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 เหมือนอย่างที่บอกรถไฟเหาะนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ผมจึงอยากให้เราเนี่ยตั้งใจแยกดีๆว่าสิ่งที่เรากำลัง เผชิญหรือประสบอยู่เนี่ยมันคือความหลงหรือความรักนะครับ ก่อนที่ผมจะ สรุปสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมอยากจะจับประเด็นเรื่องของการอยากเอาชนะนะครับ อันนี้ก็เป็นสำคัญเป็นเป็นประเด็นสำคัญที่ผมยังไม่ได้พูดถึงอย่างลงลึก การที่เราเนี่ยไม่ได้ใจคนคนหนึ่งทันทีนะครับแล้วยิ่งเราทุ่มไปเท่าไหร่เนี่ยแล้วยังให้คนคนนั้นไม่ได้รักหรือชอบเรากลับเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเอ้ยภาษาจิตวิทยาเนี่ยเขาเรียกว่า cognitive dissonance นะครับมันเป็นการ dissonance แปลว่าการกระจายหรือการขัดแย้ง cognitive คือจิตใจหรือความคิดของเรา มันเป็นความคิดหรือจิตใจที่ขัดแย้งกันเอง ซึ่งหมายความง่ายๆอย่างนี้ครับก็คือว่า เวลาที่เราลงทุนอะไรไปแล้วเยอะๆเนี่ย เราจะไม่อยากบอกว่าตัวเองโง่โดยการถอนทุนนะครับอย่างเช่นถ้าเราลงทุนที่จะให้หรือว่ามอบอะไรให้ใครไปแล้วเป็นปีพยายามทุ่มเทเขามารักเราเป็นเดือนเป็นปีเป็นสองปีสามปียิ่งเราทุ่มเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งไม่ค่อยอยากถอนเนื่องจากเหมือนเวลาเราเอาเงินไปลงทุนหุ้นหรือซื้อที่ดินนะฮะพอเราเอาไปลงทุนหุ้นหรือซื้อที่ดินอะไรก็ตามเนี่ยอ่าหรือลงทุนธุรกิจอะไรเงี้ยคือเราทุ่มไปแล้วเขาเรียกว่า อีกคำหนึ่งนะฮะนอกจาก cognitive dissonance เนี่ยเขาเรียกว่า sunk cost fallacy นะครับเป็นกลไกทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมากคือเราจะไม่ค่อยอยากถอนทุนที่เราลงไปเยอะแล้วเพราะเราจะคิดว่าหนึ่งจะเสียเวลาสองคือเสียเงินนะครับสามคือเสียพลังงานสี่เสียเสียใจ อ่าที่จะที่ทำไมถึงโง่ต้องไปรักคนคนนี้ต้องเป็นปี หรือทำไมถึงโง่ลงทุนสิ่งนี้ไปตั้งสามปีทำแล้วก็ทำให้มันเสร็จสิเอาให้มันเสร็จเอาให้มันสุดเอาให้เขารักให้ได้เอาให้มันได้กำไรให้ได้แบบนี้ครับเขาเรียก sunk cost fallacy fallacy แปลว่าความล้มเหลวหรือความผิดพลาด sunk cost ก็แปลง่ายก็เหมือนกับสิ่งที่จ่ายไปแล้วหรือสิ่งที่เสียไปแล้วความผิดพลาดเกี่ยวกับสิ่งที่เสียไปแล้วนั่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราทุ่มเทกับใครไปนานเนี่ยเราจึงยิ่งพยายามอยากให้คนคนนั้นเนี่ยรักเราให้ได้รักเราให้ได้ไม่งั้นเราจะรู้สึกแย่ในประมาณ สี่ห้า ประการที่ผมบอกมาเสียนู่นเสียนี่เสียนู่นเสียนี่เราจึงอยากให้เขาต้องรักเรานะครับและอ่าอีกตัวหนึ่งที่มาประกอบกันที่สำคัญไม่แพ้กันคือความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากมีค่า ตัวนี้สำคัญที่สุด ผมอยากให้ตั้งใจฟังให้ดีเลยผมจึงหยุดประมาณเมื่อกี้นิดหนึ่งเพราะอยากให้รู้ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้คนเจ็บปวดมากคือพอเราทุ่มเทให้ใครอะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายต่อผู้หญิงหรือผู้หญิงต่อผู้ชายแล้วคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่รักเราตอบเนี่ย เราเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าทันทีนะครับในทางจิตใต้สำนึกแล้วพอเรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าทันทีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องการจะให้เรามีค่า แล้วรู้ไหมครับเราทำไง เราก็คือพยายามที่จะให้คนคนนั้นมารักเราให้ได้ไง เพื่อที่เราจะได้รู้สึกว่าตัวเองมีค่าทุ่มไปครั้งแรกเขาไม่สนใจโหยเราไม่มีค่านี่หว่านั้นต้องเอาให้มีค่าให้ได้ทำให้ตัวเองมีค่าให้ได้ชนะให้ได้ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเกิดมาแล้วมีคนรักให้ได้อย่างเงี้ยแล้วมันจะยิ่งไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเป็นเขาเรียกว่าอ่า spiral of darkness หรือว่าบันไดมืดวนลงนรกนะครับมันก็จะวนวนวนแล้วเขายิ่งเราตื้อเขาก็ยิ่งรำคาญเพราะไม่มีใครชอบตื้อครับผมพูดจริงๆในโลกนี้น้อยมากมากมากๆที่ที่จะชอบการตื้อคนส่วนใหญ่ถ้าครั้งแรกเขาบอกไม่ครั้งที่สองบอกไม่สามสี่ห้าเขายิ่งเกลียดคุณนะครับเพราะฉะนั้นพอมันก็เป็นอย่างนี้ไอ้ฝั่งเราก็ยิ่งตื้อ ไอ้ฝั่งเขาก็ยิ่งไม่ชอบแล้วไอ้ฝั่งเราก็ยิ่งอยากพิสูจน์ว่าตัวเองมีคุณค่าไอ้อีกฝั่งก็ยิ่งอยากจะบอกว่าแกไปไกลๆแล้วฉันรำคาญแกเต็มทนแล้วนะครับแล้วมันก็เลยวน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 อย่างนี้สุดท้ายออกมาเป็นอะไรครับ เราก็อ่าอกหักร้องไห้บางคนกรีดตัวเองบ้าง ฆ่าตัวตายบ้างอ่าไปฆ่าคนอื่นบ้างนะครับฆ่าตัวตายส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงแต่ผู้ชายก็มีฆ่าคนอื่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายแต่ที่เป็นผู้หญิงก็มีเนื่องจากเราไม่สามารถทนกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเราได้อีกแล้วนะครับ ผมบอกไว้ก่อนวิดีโอนี้มันจะยาวเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญและมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะครับเพราะงั้นผมไม่สนแล้วมันจะยาวเท่าไหร่เอาเป็นว่าเราต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับ กลับมาที่เรื่องของการที่เราเนี่ยอยากจะพิสูจน์คุณค่าของตัวเองต่อนะครับแล้วเมื่อเราอยากพิสูจน์อย่างนั้นไปเรื่อยๆสังเกตไหมครับว่าไม่ว่าใครจะมารักเราอ่ะคนนี้มารักเราคนนั้นมาชอบเราคนนั้นมาตื้อเราเราอาจจะหน้าตาดีเราอาจจะมีฐานะดีเราอาจจะมีคุณค่าทุกอย่างแต่เราไม่สนนะฮะเราต้องการแค่คนคนนี้ คนคนนี้คนเดียวอ่ะที่จะมาทำให้เรารู้สึกว่า อ่าฟิน มีความสุข มีคุณค่า เพราะว่ามันเป็นความผิดพลาดในกลไกของจิตใจเราเองครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนคนนั้นเลยสังเกตไหมว่าบางครั้งคนคนนั้นเนี่ยหน้าตาไม่ได้เรื่องเลยบางครั้งอะนะฮะ นิสัยก็ทุเรศ ขี้โกหกบางที ขี้โม้ขี้คุยโวขี้อวด จนหน้าเซอร์สกปรกหลายหลายอย่างคือคนนั้นไม่ใช่คน perfect ครับส่วนใหญ่คนที่เราแอบชอบสุดๆเลยเนี่ยแอบอยากให้เขามารักเราเนี่ยถ้าเราดูดีๆอ่ะเขาไม่ได้ perfect อะไรเลยนะครับเขามีส่วนจุดที่ไม่ perfect เยอะแยะแต่เรามองไม่เห็นแล้วเราไม่สนใจครับ เพราะจำคำนี้ไว้นะฮะ เพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยฮะ มันเกี่ยวกับเรา ไอสิ่งที่เราหลงหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้อยู่ที่ความเป็นเขาเลยนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ตัวตนของความเป็นเขาแต่มันอยู่ที่เราอ่ะอยากจะกำจัดความทุกข์ในตัวเราให้หมดไป โดยการ ให้อ่าโดยการชนะเขาและได้คนคนนั้นมาครอบครอง แล้วเราจะรู้สึกว่าในที่สุดฉันก็ อ่าโล่ง สบาย ฟินอิสระ อิสระเนื่องจาก เนื่องจากถูกปลดปล่อยจากพันธนาการของอ่าคนที่มาทำให้เรารู้สึกไม่มีคุณค่า เพราะฉะนั้นจึงสังเกตได้ว่าคนที่เป็นดาราหรือคนที่มีชื่อเสียงหรือคนหน้าตาดีเนี่ยส่วนใหญ่หลายครั้งเลยนะฮะผมให้สังเกตจะเจ็บปวดมากกว่าคนปกติเวลาที่เขาผิดหวังในความรักเนื่องจากเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเวลาที่เขารักใครหรือเวลาเขาชอบใครเนี่ย ถ้าเกิดคนนั้นไม่ชอบเขากลับเนี่ยมันทำให้ cognitive dissonance หรือการขัดแย้งทางใจเขาเนี่ยมีมากกว่าคนปกติเนื่องจากอะไรเนื่องจากปกติคนมาชอบเขาเยอะเนื่องจากคนมาตามจีบตามชมเขาเยอะเนื่องจากมีคนมาหลงมาตอมเขาเยอะเนื่องจากเขาเป็นจุด attention หรือเป็นจุดสนใจของคนเยอะๆเขารู้ครับว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะได้ใครก็ได้ที่เขาต้องการที่มาแอบชอบเขาแต่คราวนี้พอเขาไปชอบคนคนหนึ่งแล้วคนคนนั้นไม่ชอบเขากลับ มันแบบเฮ้ย มันเป็นไม่ได้ด้วยเหรอที่คนคนหนึ่งจะจะทิ้งเราไปจะหลอกคนอย่างเราจะทำให้คนที่มีคนชอบเยอะอย่างเราหน้าตาดีอย่างเราดังอย่างเรารวยอย่างเราเจ๋งอย่างเราเจ็บปวดมันเป็นไปได้ด้วยเหรอเรายิ่งเลยยิ่งอยากพิสูจน์ว่าตัวเองตัวเองไม่ได้เป็นแบบนั้นอยากเอาชนะให้ได้ นึกออกป่ะฮะมันมันเป็นกลไกที่เข้าใจได้และเห็นได้ชัดนะถ้าเราลองนึกดูดีๆนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีข่าวมากมายที่คนที่หน้าตาดีดังรวยสวยหล่อนะฮะกลับไปฆ่าคนอื่นฆ่าตัวตายเนื่องจากแค่คนคนเดียวเท่านั้นแหละที่เขาไปแอบชอบซึ่งเขาไม่ได้เจ๋งไม่ได้ดีอะไรเลยไม่ได้ให้ความรักเขาตอบนะครับมันวนแบบนี้ มีอีกหลายอย่างที่ผมอยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่ผมอยากจะสรุปไว้ที่ตรงนี้นะครับว่า ขอให้เราฝึกแยกแยะให้ดี ระหว่างความรักกับความหลง ความรักคืออะไร ความรักคือ การอยากให้สิ่งสิ่งหนึ่งหรือคนคนหนึ่ง เติบโตเจริญงอกงามและมีความสุขครับ ผมไม่ทราบว่านิยามความรักของคุณคืออะไร ถ้าเกิดมีนิยามดีๆผมยินดีที่จะให้คุณคอมเมนต์กรุณานะฮะคอมเมนต์คุยตอบเข้ามาด้านล่างได้เลยผมอยากรู้ว่านิยามความรักของแต่ละคนเป็นอะไรแต่ละคนย่อมมีนิยามที่สวยงามแตกต่างกัน แต่สิ่งที่ผมอยากจะฝากหรือให้ไว้สำหรับ ตัวผมเองก็คือว่าผมมองว่าความรักคือนี่แหละครับ คุณรัก แม่คนหนึ่งรักลูก ลูกคนนั้นจะไปมีแฟนแบบไหนมันไม่ได้สำคัญเท่ากับว่า คนลูกคนนั้นลูกเขาเนี่ยมีความสุขหรือเปล่าแฟนคนนี้ทำให้ลูกเขามีความสุขได้หรือเปล่าทำให้ลูกเขาเจริญเติบโตงอกงามขึ้นมาเป็นคนที่ดีงามสวยงามทำให้ชีวิตลูกเขาดีขึ้นได้หรือเปล่า ถ้าถ้าคนคนนั้นทำให้ชีวิตลูกเขาดีขึ้นงอกงามเจ๋งขึ้นเจริญขึ้น แม่หรือพ่อย่อมมีความสุขเนื่องจากนั่นแหละ คือรัก มันไม่ได้สำคัญว่าเราจะต้องเป็นเจ้าของสิ่งสิ่งหนึ่งอันนั้นคือหลงครับ การอยากเอาชนะ การอยากเป็นเจ้าของ การอยากตื่นเต้น roller coaster บูบามบูบามบูบามนั่นคือหลงซึ่งไม่ผิดครับผมก็หลงอยู่ประจำ คนทุกคนย่อมมีความหลงอยู่แล้วในทุกๆความรักมันย่อมมีความหลงปนอยู่ในนั้นแม้แต่ความรักเอ้ยความรักของพ่อแม่นะฮะก็มีความหลงปนอยู่ในนั้นหลงลูกนะครับ อยากอยากเป็นเจ้าของลูกอยากให้ลูกอยู่กับตัวเองตลอดนะครับไม่อยากให้ลูกไปไหนเพราะว่าลูกต้องรักตัวเองที่สุดมันมีบ้างมันมีบ้าง ทุกความรักจะมีความหลงปนอยู่เพียงแต่ผมแค่ขอเท่านี้แหละครับขอคุณเท่านี้แหละว่าถ้าคุณอยากมีความสุขมากขึ้นนะครับหรือว่าอยากทุกข์น้อยลงอ่ะ พยายามแยกให้ออก แล้วพยายามหา รักที่มีหลงอยู่ในนั้นน้อย แล้วพยายามรู้ตัวแค่รู้ครับก็ช่วยได้แล้วฮะแค่รู้ก็ช่วยได้มากแล้วพยายามรู้ตัวว่านี่เรากำลังหลงอยู่หรือเปล่าแล้วถ้าเรารู้เราจะได้หนึ่ง ทันใจตัวเอง ว่านี่มันไม่ใช่รักนะทำไปนะนี่ไม่ใช่รักนะเราอยากเอาชนะเขานะ เราอยากกำจัดความทุกข์ออกจากตัวเอง เราไม่ได้อยากให้เขามีความสุขต่างกันนะฮะหลงคืออยากกำจัดความทุกข์ออกไปจากใจตัวเอง รักคืออยากให้สิ่งสิ่งนั้นเจริญงอกงามและมีความสุข คนละอย่างกันเลย รักดอกไม้อยากให้ดอกไม้โตหลงดอกไม้เด็ดมันมาใส่แจกันเหมือนที่นักปราชญ์คนหนึ่งเคยพูดไว้แล้วเก็บมันไว้แล้วดอกไม้ก็เหี่ยวตายแต่รักดอกไม้คือรดน้ำให้มันใส่ปุ๋ยให้มันให้พามันไปหา กลางแดดแล้วก็ พามันไปไว้กลางให้มันได้สังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็โตเติบโตเจริญงอกงามอาจไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของมันก็ได้แต่เรารักมันรักโลกรักลูกรักคนคนหนึ่งรักสิ่งของรักสุนัขรักอะไรอย่างเงี้ยถ้ายิ่งรักมากเท่าไหร่เนี่ยมันคือการให้ออกครับมันคือการอยากให้สิ่งนั้นโตและมีความสุขให้ออกให้ออกให้ออก หลงมากเท่าไหร่อยากดึงเข้าของฉันของฉันเอามาเป็นของฉันตัวเองคนอื่นห้าม ชนะครอบครองยึดเหนี่ยว นี่คือหลงนะครับ กำจัดมันทั้งหมด ก็ถ้าทำได้ก็ดีนะฮะแต่ว่าทำยากทำไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะผมก็ยังทำไม่ได้ แต่แค่ปรับสมดุลให้ดี มีสติ แล้วเราจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ความรู้สึกที่เรามีมันคือรักหรือหลงกันแน่ แล้วความสุขของเราจะเพิ่มขึ้นครับ เพราะชีวิตนี้อย่าลืมฮะ รักคือการให้ หลงคือการอยากให้อัตตาหรือตัวตนของตัวเองเนี่ยมันได้รับอะไรบางอย่างเพิ่มเติมและกำจัดทุกข์ในตัวเองออกไป ถ้าคุณแยกได้แบบนี้คุณอาจจะไม่ได้มีความสุขชั่วนิรันดร์แต่เชื่อผมครับว่า คุณจะมีความรักอย่างมีความสุขมากขึ้น และคุณจะเข้าใจครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ ความรักคืออะไร